ฝากคลิปนี้ไปถึงแอดในโพธิ
ภาษากัมพูชาด้วย
นิมิตที่แอดในโพธิเห็นการเทปูนได้สำเร็จแล้ว
ทำไมอ่ะ
เมื่อลุงพลจัดให้แล้ว
เอ้า ฝันที่เป็นจริง
ฝันที่เป็นจริงคนในแอดในไงแอดในนิมิตบอกว่าถ้าปูนเหลือ จะได้มาเทครัว ลุงเลยจัดให้เลย
พี่เสือไปตัดผมแล้ว
ก็เมื่อเช้านี้คนส่งน้ำบอกว่า
อืม
บอกลุงพลเทพื้นเลยนะ
อืม
เออลุงพลก็กำลังจะเทพอดี
อืม
ทั้งที่ไม่รู้เรื่องเลยนะเมื่อเช้านี้
เหรอยายฮันนี่
ใช่
เหมือนจะรู้เลยเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน ฉันมาเมื่อเช้านี้รถส่งน้ำก็มา
อ๋อ
กำลังจะไปเขียนนะ
บอกให้ลุงพลเทพื้นด้วยค่ะว่า
อันนั้นลุงเสือใช่ไหมครับ
ไปเขียนวันที่นะพร้อมกับพศนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราสร้างเมื่อวันที่เท่าไหร่
อ๋อ
ที่ตรงนี้
พุทธศักราช
ฝันที่เป็นจริงของนายโพธิ
2565
เมื่อแกมาเล่าให้ฟังหนูว่าแกฝันว่า
คลิปนี้
นายโพธิเคยฝันว่าลุงพลเทพื้นตรงนี้
ใช่ครับ
ปูนตรงนี้
บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
อืม
หวยจะออกหรือเปล่าไม่รู้นะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ลุงขอบ้านเลขที่ยัง
ผมจะตั้งชื่อแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ
ไปดูเลย
สงสัยในพุทธเราต้องสัมภาษณ์ในพุทธิพรุ่งนี้แล้วล่ะฝันที่เป็นจริง
เนี่ยฝากคลิปนี้ถึงนายโพธินะตอนนี้ฝันของนายโพธิเป็นจริงแล้วนะครับ
ไม่ใช่ฝันเล่นๆใช่ไหม
ไม่ใช่ฝันเล่นๆฝันจริง ๆ เลยนะ
จริงแล้ว แล้วเขาเห็นหรือยัง
ยังเจ้าตัวกลับบ้าน
แกไม่อยู่เลย
เขาไปไหนอ่ะ
วันครอบครัว
วันครอบครัวกลับบ้าน
เขาเลยอดเลย
ใช่อดเลยมาเดี๋ยวต้องโอ้โหแน่เลย
โอ้โหมาน้
สุดจึ้งอึ้งตึ้งเสียวสุดอลังการ
ำฝันเป็นจริงมาแล้วเหรอ
ปาฏิหาริย์ในโพธิ
สุดขนลุก
โอ้โห พี่เสือตั้งใจเขียนขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ขนาดนั้นเลย
ก็เขียนว่าอะไรนั่นนะ
นั่งลงไม่ได้เหรอ
เออ จะบอกว่าเสือพาไปนะ
มีระดับเขาเรียกอะไรอ่ะ
วันที่23 สิงหา
ผมก็เรียกไม่ถูกนะ
อ๋อ
อ๋อพี่เสือเคยไปเป็นระหว่างประเทศนะเขาเรียกอะไรไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกแล้วอะไรนะพี่เสือ
ไปเป็นอะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะพี่เสือ
อืม เป็นล่าม
ระหว่างประเทศ
อืม
ลายมือเขา
ใช้เชือกไหม
ไม่ต้องห่วงเลย
อืม
เสือ
ซื้อเชือกกี่กิโล
ใช้ มีเชือกไหม
เป็นล่าม
เป็นล่าม
เชือกไหม
ต้องไปเชือก
ซื้อกิโล
โอ้โหลายมือล่ามไม่ธรรมดานะสิ
เดี๋ยวออกแล้วมันแห้งแล้วก็ขูดลงไปอีก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
นี่
กินทีบีคอฟฟี่สั่งซื้อได้ในนามกัปตันดัมซิ่งสวัสดีครับ
ห้ามตดเด้อ
นี่
ไม่ยอมนั่ง
อากาศน่าทำงานมากเลยตอนนี้
หัวขมำลงไป
ตอนนี้พี่เสือกำลังลงอักขระนะครับ ตอนนี้
หัว
อ่ะอย่า
ไปแล้วสุดยอด
เลขห้าเลขหก 65
อืม
เอาเลขหกเขียนอย่างนั้นบอก แม่
มันไปเขียน2565ล่ะ
อืมไม่
เอาเลข65แล้ว
อืม
ย่อเอาเหรอ
เขียนฉบับย่อใช่ไหม
โอ้สายโย
โอ้
สายโยมาเอง
โอ้โห ดูการม้วน
นี่ก็จบโทมานะ
ใครเลยหน่อยยายสมอน
โทร โทรทั้งวัน
หาคนนั้นมา
ไม่มี FC คนไหนจะโทรหาได้เพราะไลฟ์ตลอดเวลาครับ
อ๋อ
จบโทร
จบโทรเพราะหยุด
วันก่อนพี่เหน่งไม่ได้โทรหา
เออ
เห็นไลน์ตอบช้าใช้ไลฟ์สด ก็เลยหยอดมาแค่กิ่งเดียว
23 นะสิงหา 65 นะครับ เขียนฉบับย่อนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ FC นะฮะ ฝันที่เป็นจริงของนายโพธินะครับ ฝากถึงนายโพธินะ